ครับเรายังคงย้อนรอยมายังสมรภูมิต่างๆนะครับในช่วงอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องตะโกหนองเสม็ดซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นช่องที่ผ่านระหว่างภาคตะวันออกขึ้นไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจากอำเภอตาพระยาขึ้นไปยังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่กับพี่กรกตเกตุแก้วอดีตอาสาสมัครทหารพรานสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผู้การครับ
ครับอยากให้เท้าความนิดนึงครับว่าช่องตะโกตรงนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ครับ ช่องตะโกนี้ในอดีตนะครับก็คือเป็นสมรภูมิการสู้รบช่วงยุคผกคหรือว่ายุคผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เรืองอำนาจนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเรื่อยมานะครับ
ครับนี่คือเทือกเขาพนมดงรักใช่ไหมครับ
ครับผม
ด้านนู้นก็เป็นเทือกเขา
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นช่องระหว่างเทือกเขาพนมดงรักที่เขาเรียกว่าช่องตะโก
ครับ ครับผม
จากอำเภอตาพระยาวิ่งขึ้นมา
ครับ
จะไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะไปบุรีรัมย์ขึ้นเหนือไปหรือว่าจากบุรีรัมย์ลงไป
ครับ ครับ ครับ
ตาพระยานะครับนี่ก็คือช่องทางสัญจรไปมาที่มีความสำคัญอย่างมากครับ
ครับ ครับคือคือที่เขาทำเส้นทางเส้นนี้ปุ๊บเราจะไปภาคตะวันออกเนี่ยเราไม่ต้องโค้งไปที่โคราชนะครับเราตัดลงไปนี้เพื่อก็ถึงตาพระยาแล้วครับเนี่ยเขตตาพระยาอยู่ใกล้ๆนี่เองตัดลงเขา
อ๋อ ครับ นี่คือเลียบกับชายแดนเขมรเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าชายแดนเขมรก็อยู่ออกไปอีกหลายกิโลเหมือนกันครับอยู่ด้านซ้ายมือด้านทิศตะวันออก
ครับ
ครับผม ประมาณถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นี่ยังมีการสู้รบเกี่ยวกับ ลัทธิคอมมิวนิสต์กับทหารไทยอยู่นะครับ
ครับแล้วเส้นทางนี้นี่ตอนที่รบกันหนักๆนี่การก่อสร้างเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่ามีความสูญเสียมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับในช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเขาสร้างเส้นทางเส้นยุทธศาสตร์เรียกว่าเส้นทางมรณะนะครับ ใช้ได้เลยว่าชื่อเส้นทางสายมรณะละหานทรายตาพระยาไม่ถึงร้อยกิโลนะไม่ไกลเท่าไหร่ใช้เวลาการก่อสร้างอยู่ถึงห้าปีแปดเดือนสำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับ
ห้าปีแปดเดือนครับ
ครับ บริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยถึงสามบริษัทเปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเครื่องจักรโดนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่เต็มไปหมดแล้วก็เข้าเผาเข้าโจมตีเข้าขัดขวาง คนงานบาดเจ็บคนงานล้มตายเครื่องจักรกลเสียหายเขาก็ต้อง ถอนตัวออกไปบริษัทใหม่ก็มาใหม่
ถอนตัว จะโดนอีก
ครับก็โดนอีกแต่ว่าบริษัทที่สามที่สำเร็จก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือบริษัท ฟ้าสางนครราชสีมาที่สร้างได้สำเร็จนะครับ
ครับ
สำหรับเส้นทางเส้นนี้แต่ใช้เวลาอยู่ถึงห้าปีแปดเดือนถึงสำเร็จ การสูญเสียของ ตำรวจทหารทหารพรานแล้วก็พี่น้องชาวบ้านนนดินแดงทสปช
ครับ
ที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อให้เส้นทางที่นี้สำเร็จ ตายกันเยอะจนได้ทำอนุสาวรีย์ไว้ที่นนที่อนุสาวรีย์เราสู้ก็วีรกรรมของชาวบ้านครับผม
การต่อสู้ตรงนี้ก็คือสู้ทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่นี้ด้วยแล้วก็เขมรแดงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ เขมรแดงนี่จะสนับสนุนกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไทยเขาจะใช้ทั้ง
อืม
มีทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งกำลังพลก็มาช่วยคอมมิวนิสต์ไทยสู้กับทหารไทยในช่วงนั้นนะครับ
อืมเพื่อที่จะขัดขวางการสร้างเส้นทางสายนี้ครับ
ครับผม ครับผม
แล้วเส้นทางที่มันคดเคี้ยวแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นจุดที่ณเวลานี้ขนาดเราขับรถเอง
ครับผม
เรายังต้องชะลอรถอย่างมากเลยในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่เหมาะสมที่เขาจะซุ่มใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมช่วงปี สองพันห้าร้อย สามสิบ ที่เกิดโจรเขมร ดักปล้นคนไทยที่ลงช่องตะโกนะครับรถ
เส้นทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับเส้นทางนี้ครับเส้นทางนี้จะยาวจากบุรีรัมย์ไปที่จังหวัดจันทบุรีที่รถมันวิ่งนะรถบัสสายบุรีรัมย์จันทบุรี
อืม ครับ
ก็จะวิ่งเส้นทางนี้
ครับ
ทีนี้ ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบนี้เกิดโจรเขมรขึ้นมาเต็มนะครับเพราะว่าที่เขาด้านนี้เขาจะเป็นไปที่แนวชายแดนแต่ว่าช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยหลังจากที่เขมรเนี่ยทหารเขมรที่แตกทัพมาก็มาปล้นคนไทยมาจับคนไทยเรียกค่าไถ่ ไม่ว่าคนไทยแถวบ้านหนองเสม็ดแถวนนดินแดงแถวบ้านกรวดเขาก็จะเข้ามาจับคนไทยไปเรียกค่าไถ่ แล้วก็บางครั้งก็มีการข่มขืน เราก็มีการปราบกันมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยวันหนึ่งนะครับช่วงประมาณช่วงเช้าประมาณ แปดเก้าโมงเนี่ยมันก็ปิดถนนปล้นมันมันปล้นหลายครั้งนะครับ
ถนนสายนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับมันมันตรงหน้าไปนิดนึงมันจะเป็นทางโค้ง ตรงทางโค้งเนี่ยมันจะปิดมันมีกำลังประมาณยี่สิบคน
อืม ครับ
มีปืนอาก้ามีปืนกลจานมี อาร์ พี จี นะครับ แม้กระทั่งปืนคอหกสิบมันก็เอามาเพราะมันแตกมันแตกมาจากฝั่งนู้นเรามาปล้นเรา
อืม ครับ
ก็วันนั้นผมก็ทำงานอยู่ที่ ชายแดนตาพระยาเลยก็ได้รับคำสั่งว่า ตอนนี้เกิดการปล้น เกิดการปิดถนนปล้นเพราะว่ารถบัสสายจันทบุรี บุรีรัมย์ขนมากำลังลงมาเนี่ยมันก็ดักปล้นรถอะไรผ่านมันปล้นหมดเลยครับ
ปล้นหมดเลย
ครับ
คือสภาพภูมิประเทศนะครับต้องอธิบายนิดนึงว่ามันเป็นทางลงเขา
ครับ
แล้วก็มันเป็นทางลงเขาเลี้ยวหักศอกตลอดเลย
ใช่ครับ
มันก็ทำให้รถทุกคันเนี่ยต้องชะลอ
ช้าครับผม
นะครับหรือว่าจะขึ้นเนี่ยรถก็จะต้องค่อยๆไต่ขึ้นมารถจะต้องวิ่งช้า
ครับ
มันก็เลยเป็นจุดที่เหมาะสมที่เขาจะทำการปล้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็วันนั้นมันก็ปล้นตรงทางโค้งพอดีเลยครับปล้นตรงทางโค้งแต่เมื่อก่อนในทางมันจะแคบกว่านี้นะครับ
ครับ
มันมันจะไม่กว้างขนาดนี้เพราะมันจะมีต้นไม้สองข้างอันนี้ก็พัฒนามาดีขึ้นแล้วมันก็เลยกว้าง
เป็นถนนลาดยางไหมครับยุคนั้น
ตอนนั้นเป็นถนนลาดยางแต่มันเก่าครับมันเก่ามันไม่ดีมันก็ปล้น รถทุกคันที่ผ่านมันมันปิดถนนปล้นติดยาวเหยียดเลยเพราะว่ารถจะถอยหลังทางมันแคบตอนนั้นไม่ไม่กว้างอย่างเงี้ย
ครับ
พอไล่กันมามันก็ติดยาวเป็นกิโล มันก็เดินเก็บเงินเก็บอะไรใครขัดขืนมันก็ทำร้ายอย่างนี้นะครับ
อืม
ผมก็อยู่ที่ตาพระยาตอนนั้นผมอยู่กองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งจอมอัศวินจากทหารพันจู่โจมค่ายปองชัยเนาะ ก็ได้รับคำสั่งรับวิทยุ ก็มากันสิบสองคนหนึ่งชุดประการนั่งรถมาอย่างเร็วก่อนจะขึ้นเขาเราก็ลงรถแล้วก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะ มาปราบโจรพวกนี้แหละ มันก็เห็นพวกเรามานะครับก็ยิงต่อสู้กันนิดหนึ่งแล้วมันก็หนีนะครับมันหนีลงเขาด้านตะวันออกเนี่ยแล้วมันก็เข้าป่าไปด้านนู้นเลยครับ
อ๋อ ด้านนี้ก็คือประเทศไทย
ประเทศไทยครับแต่ว่าแต่ด้านซ้ายมือถึงจะเป็นเขมร
ด้านนี้กัมพูชาด้านนี้ประเทศไทย
ครับ ครับผม
ก็คือหนีเข้าไปในฝั่งไทย
ครับ
ครับ
ก็ไล่ยิงกันสนุกสนานเลยตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยสู้หรอก เพราะพวกเราก็ถล่มกันอย่างหนักเลยมันก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่านะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงปีสองร้อยสามสิบนะครับ
ครับ
หลังจากที่เรา ปราบตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ยังหลังจากนั้นที่ว่ามันมันสงบไปช่วงหนึ่งนะครับสงบไปช่วงหนึ่ง ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยตอนนั้นผมยังทำงานอยู่ที่ตาพระยาอยู่ แนวชายแดนเพราะตอนนั้นเวียดนามก็ยังตึงเครียด ยังมีการปะทะกับทหารเวียดนามอยู่ที่แนวชายแดนอยู่ เขมรมันจับคนไทยไปเรียกค่าไถ่ก็เลยเปิดยุทธการขึ้นมานะครับเป็นยุทธการร่วมระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่ง
ภาคที่หนึ่งด้านนี้ครับ
ครับกับกองทัพภาคที่สอง
ภาคที่สอง
ร่วมกันครับ
ครับ
เพื่อกวาดล้างโจรเขมรให้หมดเขาเรียกว่ายุทธการกองโจรเขมรปีสามสิบครับพวกเราก็ไล่มาจากนู่นแหละออกกวาดล้างมาจากช่องตะกิ่วซึ่งห่างไปนี้ไปไปเป็นยี่สิบกิโลนะครับพวกผมก็กวาดล้างมาตามภูเขาแล้วก็นอกนอกจาก
ครับ
ด้านตีนเขาก็เอากำลัง ชาวบ้านกำลังทสปชกำลังตำรวจชายแดน มาวางไว้แล้วพวกเราก็กวาดด้านบน ก็มีการปะทะกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มันก็ไม่สู้เราไม่ได้หรอก
ครับ
<laughs> เพราะว่าเราก็จับได้เยอะ
จับได้เยอะ
ห้าหกสิบคนได้
ครับครับ
ก็ทำให้เหตุการณ์ตอนนั้นมันก็สงบลง สงบลงหลังจากนั้นมาหน่วยของผมก็เสร็จภารกิจก็ย้ายไปรบที่อื่นก็เลยไม่รู้ว่าตอนหลังมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ตอนนั้นความรู้สึกของประชาชนที่สัญจรไปมาที่ผ่านช่องตะโกนี่กลัวไหมครับกลัวโจรเขมรไหมครับ
ช่วงนั้นก็จะมีเคอร์ฟิวตั้งแต่ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหกโมงเช้าห้ามผ่านสัญจรเส้นนี้
อ๋อห้ามผ่านเส้นทางนี้เลย
ครับผม
ครับแล้วหลังจากนั้นมาก็เหตุการณ์ก็เริ่มเข้าสู่ปกติครับ
ครับผม ซึ่งที่เขาเจาะเส้นทางช่วงที่เขาทำลงไปเนี่ย ช่วงลงช่องตะโกลงไปเนี่ยสูญเสียมากที่สุดเพราะว่ามันสองข้างทางมันเป็นป่าดงดิบและทางแคบๆเขากำลังกำลังเกตทางไปมันก็จะดักซุ่มโจมตี ทั้งวันทั้งคืนนะครับคิดดูว่าระยะทางไม่ไกลอ่ะใช้เวลาห้าปีแปดเดือน
ระยะทางประมาณกี่กิโลครับประมาณ
ก็ประมาณน่าจะสี่สิบกิโลได้นะครับ
โอ้สี่สิบกิโลใช้เวลาห้าปีแปดเดือน
ครับผม
สูญเสียมากมายนะครับ
สูญเสียจนได้ทำอนุสาวรีย์เราสู้ไว้
จนต้องสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้กับความเสียสละของ
ครับผม ครับผม
ทหารทหารพราน
ครับ
ประชาชนตำรวจต่างๆที่ร่วมกันสร้างเส้นทางสายนี้จนกระทั่งพวกท่านสามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สุดท้ายครับพี่มีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ
ก็ อยากให้คนไทยได้รับรู้ว่าเส้นทางที่พวกท่านใช้สัญจรทุกวันนี้นะมันมีตำนานมีประวัติว่าความเป็นมายังไงกว่าจะเป็นวันนี้ทหารตำรวจชาวบ้านทสปช เราสูญเสียเรายอมพลีร่างกายไปแค่ไหนบาดเจ็บพิการจำนวนมากนะครับซึ่ง เราจะบันทึกไว้ที่อนุสาวรีย์เราสู้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับผม
ไปดู ครับผม